สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่พิมพ์ทักทายเข้ามานะครับ นะสำหรับท่านที่ส่งอีโมจิหัวใจนะครับอีโมจิ สวัสดีเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะฮะอวยพรกันก่อนเลยนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับประมาณสัก แป๊บหนึ่งนะ ผมโค้ชเตฐะภัทรนะครับ ก็คือ อดีตเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มาสร้างบ้านจากการสร้างบ้านนอกดาวน์นะครับ แล้วก็เข้ามาทำธุรกิจที่บริษัทดีเน็ตเวิร์กนะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Sapphire ครับผมนะฮะทำธุรกิจที่ดีเน็ตเวิร์กมานะครับเจ็ดปี แล้วก็ไม่เคยทำธุรกิจ เครือข่ายหรือขายตรงหรือออนไลน์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เพราะเราทำธุรกิจส่วนตัวมาตลอดเวลานะครับ ก็ อยากมาแบ่งปันให้กับทุกท่านว่า คนที่ไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อน แต่พอได้มาทำแล้วเนี่ยนะทำไมถึง หลงรักนะครับ ธุรกิจแบบนี้นะครับ งั้นวันนี้ก็ได้รู้จักกันแล้วนะครับ โอเคนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นภาพนะครับ ภาพธุรกิจของผมนะครับนะก็ผมจะไปเร็วๆนะ เป็นบริษัทสร้างบ้านนอกดาวน์นะครับ ผมทำโชว์รูมไว้หลายที่นะครับ แล้วก็ทำงาน interior เหมือนท่านอาจารย์อมรวัฒน์พูดนะครับ แล้วก็ผู้แนะนำของผมนะครับ ก็คือท่านอาจารย์อมรวัฒน์นะครับ ที่เป็นพิธีกรนะครับ ส่งผมเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะฮะขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะครับ รู้จักท่านโดยทาง Facebook นะครับ แล้วก็ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนนะครับ เดี๋ยวในจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างบ้านที่ผมทำอยู่นะครับ เป็นธุรกิจที่ดีและมั่นคงมากๆนะฮะแล้วก็ส่งสินค้า หรือบ้านนอกดาวน์ไปทั่วประเทศนะครับครอบคลุมการผลิตเองออกแบบเองทุกอย่างนะครับ แล้วก็งาน interior งานดีไซเนอร์นะครับ ก็ทำด้วยนะครับ แล้วก็คุมงานเองนะครับ ทุกอย่างเลย แล้วก็ ตอนนี้นะฮะเรา ผมเองก็มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็มีภรรยาหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีลูกชายสองคนนะ <laughs> นะแล้วก็มีคุณแม่นะครับ อยู่ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ผมเป็นคนพิษณุโลกนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองนะครับ มาสร้างฝันนะฮะตามหาความสำเร็จเหมือนหลายๆท่านนะครับ และเป้าหมายของผมเองก็ต้องการเงินนะครับ เงินเวลาอิสรภาพนะครับ แล้วก็มี ครอบครัวที่ดีนั่นเองนะครับ และผมเชื่อว่าในห้องนี้นะครับที่อยู่กันในห้องนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่า ต้องการทั้งสี่ข้อใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็พิมพ์มาได้นะครับ ถ้าต้องการทั้งสี่ข้อนะครับ <laughs> กดเลขสี่มาได้ครับนะฮะ และผมทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยนะครับนะขายของนะนำเข้าสินค้าจากเมืองจีนจากญี่ปุ่นนะครับ มาขายทางออนไลน์ ช่วงที่ยังไม่รู้จักกับบริษัท ดี Network นะครับ แล้วก็ขายของมาเยอะมากนะในห้างด้วยอะไรด้วยนะครับ ตามตลาดนัดก็ทำนะครับ หลายท่านกดเลขสี่มาเยี่ยมยอดครับ ครับ แล้วก็นะฮะ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ในวันที่ แปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อย เอ่อ สอง สองห้าศูนย์หกนะผมลืมแก้นะครับนะดูตัวนี้แล้วกันนะครับ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ไม่ใช่ เอ่อ น่าจะเป็น สองพันห้าร้อย เอ่อ ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะครับ นะ สองพันห้า เอ่อ สองพันสิบหก เนี่ยนะ ผมได้รู้จักท่านอาจารย์อมรวัฒน์นะครับ อ่า ท่านที่อยู่ในภาพเนาะ ผ่านทาง Facebook นะ ไม่เคยรู้จักมาก่อน แล้วก็ไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดใจด้วยออนไลน์นะครับ เพราะว่าเราต้องปรับเปลี่ยน นะฮะ การทำงานของเราเข้าสู่โลกออนไลน์นะครับ ก็อยากทำธุรกิจแบบซื้อมาขายไปโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องเอ่อลงทุนสูงเนาะนะครับ ผมก็อยากทำธุรกิจแบบนี้นะฮะ แล้วก็ได้มาเจอกับบริษัท ดี Network นี่คืออดีต เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ผมเข้ามาใหม่แล้วก็ได้มานั่งเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ขายสินค้าบนออนไลน์ล้วนๆเลยครับนะ ไม่ง้อไม่ตื้อไม่ขอไม่ขายนะครับ ก็ชอบแบบนั้น เพราะว่า ผมก็เอ่อ แอนตี้ขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายมาตลอดนะครับ แต่ก็ได้เปิดใจที่ ดี Network นะครับ พอได้มาทำสักระยะหนึ่งก็มี Fast Start Bonus นะครับ แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นนะครับนะมาช่วงแรกก็รับรายได้ไปแสนเก้านะครับ แล้วก็หกหมื่นนะครับ อันนี้ก็เป็น ตารางรายได้ที่เราบริหารเองนะครับ เป็นเว็บไซต์ของ สายงานของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ได้สร้างฝันได้หลายอย่างได้ถอยรถใหม่ ได้ตกแต่งบ้านใหม่นะครับ ใช้เงินตกแต่งบ้านไปนะฮะ ประมาณ สองล้านบาทนะครับ ใช้เงินสดล้วนๆจาก ดี Network ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็ได้ทริปท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่บริษัทของเราจัด แล้วก็ไปชิดทริปท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศต่างๆนะครับ นะฮะ ไหมครับ ก็ไปกับผู้บริหารแล้วก็ไปกับเพื่อนๆ ดี Network ของเรา และผมตัดสินใจนะครับ เลือกเส้นทางนี้ก็คือเดินอยู่กับบริษัท ดี Network เนาะ แล้วก็ได้ตัดสินใจปิดบริษัทเลยนะครับ นะ จากที่แอนตี้เครือข่ายมาก่อน ขายตรงมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใครมาเสนอนะครับ ธุรกิจแบบนี้ผมจะไม่ทำนะ แต่หลงรักในออนไลน์ หลงรักใน เครื่องไม้ เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ระบบของบริษัท แล้วก็ บริษัทเนี่ย support เราทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะฮะ เป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานมีไหม มันก็มีนะครับ แต่เราสามารถที่จะ ก้าวข้ามมันเนาะ กระโดดข้ามมัน แล้วก็ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้วก็มีทีมงานเติบโตมากมายนะครับ ในระยะ เจ็ด ปีนะครับ นะ เครือข่ายเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะฮะ จาก จากการที่ผมมาคนเดียวนะครับมาคนเดียวเลยไม่รู้จักใครเลยนะครับมาแล้วก็ทำเต็มที่นะฮะรู้ว่าธุรกิจนี้ดีรายได้ดีสินค้าดีนะครับระบบทุกอย่างมันดีหมดเลยนะนะครับเป็นความประทับใจแรกแล้วก็เป็นประทับใจสุดท้ายที่ไม่ปันใจไปที่อื่นนะครับก็ทำที่นี่อย่างมั่นคงและถาวรนะครับแล้วก็สร้างองค์กรเติบโตนะครับก็ได้สอนในที่บริษัทด้วยนะครับเป็นวิทยากรนะฮะเป็นโค้ชนะครับได้บรรยายในหลักสูตรต่างๆเมื่อทำมาจนถึงเจ็ดปีนี้นะครับก็มีรายได้เกิดขึ้นมาตามลำดับนะครับมี matching มี fast start bonus นะครับเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็แสนสี่บ้างแสนสามบ้างนะครับตอนนี้นะฮะผมซ้ำมาถึงตอนนี้นะนะครับผมรับรายได้ณตอนนี้นะครับสามล้านบาทครับอ่ะอยากได้ไหมครับอยากได้กดเลขเก้ามาครับรัวๆนะ <laughs> นะฮะและผมเชื่อว่าหลายท่านต้องทำได้ครับนะฮะโอ้มารัวๆเลยเห็นไหมครับอันนี้นะฮะเพิ่งมาทำ PowerPoint บรรยายที่บริษัทวันนี้เองนะครับ <laughs> นะฮะอันนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจริงนะครับเกิดขึ้นจริงที่ผมได้รับนะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่ในห้องนี้เจ็ดสิบท่านนะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้นะต้องอยู่ที่เดิมทำอย่างต่อเนื่องนะครับทำต่อเนื่องไม่ไม่กัดไม่ปล่อยนะนะครับทำเต็มที่แล้วก็มี matching นะครับเกิดขึ้น แปดแสน กว่านะครับ แปดแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสิบเก้า บาทนะครับนะฮะเห็นไหมครับมีรายได้เจ็ดช่องทางนะครับแล้วก็มี Affiliate Bonus นะจากแพลตฟอร์มของเรานะครับตอนนี้ ห้าหมื่น บาทแล้วครับยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับอ่ะนะทุกท่านเอายอดไหนดีครับอยู่ที่อยู่ในห้องนี้ครับอยากได้ยอดไหนครับ <laughs> ยอดไหนครับพิมพ์มาได้นะฮะ <laughs> นะโอเคนะครับเมื่อผมทำธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมผมก็สามารถพิชิตตำแหน่งนะครับที่สูงมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆนะครับตำแหน่งนี้นะครับเอ่อคะแนนก็สูงมากๆองค์กรต้องเอ่อเยอะพอสมควรแล้วก็มี พี วี เกิดขึ้นในสายงานนะครับซ้ายขวานะครับนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาทีมอ่อนทีมแข็งนะครับนะฮะพิชิตตำแหน่ง Sapphire นะครับทำไมเอ่อตำแหน่งที่นี่เอ่อไม่ง่ายเหมือนที่อื่นนะครับผมผมว่าที่เนี่ยมันมั่นคงหมายหมายถึงว่าเมื่อเราขึ้นตำแหน่ง Sapphire นะครับเราได้จับเงินล้านนะเป็นเงินล้านจริงๆที่เราได้จับนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๊กตาไม่ใช่แบบเอ่อเอ่อใช้เงินซื้อตำแหน่งนะครับที่นี่คือทำด้วยฝีไม้ลายมือเราล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะครับนะฮะและ แต่ถ้าเราพิชิตได้นะครับ เราจะได้ทั้งเงินทั้งหลายอย่างครับนะฮะมันมันคุ้มค่ามากจริงๆนะนะครับ มันแตกต่างจากที่อื่นตำแหน่งที่อื่นคือเราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ จะตั้งคะแนนขึ้นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สามารถพิชิตได้หมดแหละ แต่ที่นี่คือ พิสูจน์ฝีไม้ลายมือ แต่ถ้าเราพิชิตได้นะครับ โอ้โห เงินนี่มหาศาลนะครับ นะบริษัทพร้อมจ่ายมากนะครับ ไม่มีคำว่า overpay ครับนะครับ แล้วก็ผมสามารถนะฮะสร้างทีมงานแล้วก็ให้ทีมงานขึ้นตำแหน่งเยอะมากนะครับ ทั้ง Garnet นะฮะ Pearl Platinum Gold นะครับ แล้วก็ Silver นะครับ เยอะมากๆนะครับ ตอนที่ตอนนี้นะครับมีที่ทีมงานพิชิตตำแหน่งไปนะครับสองร้อยชีวิตเลยนะครับนะแล้วก็ ไปเวียดนามด้วยนะครับ นี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับ นะฮะอันนี้ไปท่องเที่ยวกันโอเคนะครับนั้นความสำเร็จของเรานะครับ เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะ มันไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ว่าเราต้องหยุดนะครับ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็สามารถมี ทรัพย์มีทรัพย์สินหรือว่ามีเงินนะครับ ที่จะ บริหารจัดการได้ ผมก็ได้ไปสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดให้กับคุณพ่อคุณแม่ภรรยานะครับ แล้วก็มีการซื้อที่ดินใหม่นะครับ ใช้เงินสร้างไปสามล้านบาทนะครับ เป็นเงินสดล้วนๆนะครับ ไม่มีเครดิตนะฮะ เป็นเงินสดล้วนๆนะครับนะฮะ แล้วก็ผมเป็นคริสเตียนครับ ผมได้สร้างโบสถ์นะครับ หลังที่หนึ่งหลังที่สองนะครับ หลักล้านทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังสุดท้ายที่อยู่กรุงเทพถนนหทัยราษฎร์นะครับ แล้วก็หลายท่านได้ไปเยี่ยมคริสวันคริสต์มาสนะครับ หลังนี้นะครับใช้เงินสดสร้างไปช่วงโควิดครับสามล้านบาทครับ เห็นไหมครับ นี่คือโบสถ์ที่สวยงามนะครับ อันวันนี้ผมให้กำลังใจว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะบางทีก็จะมักมีโอกาสใหม่ๆให้เราเดินอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าอย่ารอให้วิกฤตเปลี่ยนคุณแต่จงเปลี่ยนก่อนวิกฤตครับ และผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้นะครับ ทำได้อย่างแน่นอนนะครับ กัดไม่ปล่อยนิดนะครับ ขยันทำลงมือทำนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเชื่อว่าท่านประสบความสำเร็จ และก็จับเงินล้านได้อย่างแน่นอนทุกท่านเลยครับ